สวัสดีค่ะ วันนี้ยาตาก็จะพามาชมแก้วสารพัดนึกนะ ซื้อมาตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะ ก็ปลูกมา3 ปีแล้ว ก็ได้ไข่เอาไปเพาะอยู่ประมาณ 6-7 ลูกนี่แหละ แต่ไม่ได้มาไม่กี่ต้นนะคะ อันนี้เป็นต้นแม่นะคะ นี่ก็เปลี่ยนกระถาง2 ครั้งแล้วนะคะ เนี่ย ช่วงหนึ่งก็ทำท่าเหมือนจะตาย แต่เอาไปเข้าร่มไว้ก็ ไม่เป็นอะไรกลับคืนมาเหมือนเดิมอันนี้ได้ลูกจากต้นเมื่อกี้นี้นะคะ เอามาเลี้ยงก็ได้อยู่3ต้นนะคะ นอกนั้นก็เน่าไปหมดนะ เนี่ย ก็กำลังเติบโตนะคะ แต่หญ้าเพาะนี่รู้สึกว่าเพาะขึ้นยากอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับแก้วสารพัดนึกนี่ แต่ดูของบ้านไร่วังพยอมแล้วนี่เพาะขึ้นดีเหลือเกินนะคะ นี่สวยด้วย แต่ของหญ้านี่ไม่ค่อยสวยนะคะ นี่เพิ่งจะแตกเพิ่งจะตั้งหลักได้เนี่ย เรามาดูใกล้ๆนะคะนี่ลักษณะใบของเขา ตอนนี้ใบจะหยักคอดนะคะ เนี่ย จะไม่ค่อยเหมือนต้นแม่สักเท่าไหร่นะ ถือว่าเป็นว่านมงคลนะคะ ปลูกไว้แล้วทำอะไรนึกอะไรก็จะได้สมดังใจเรานึกนะคะ นอกจากนั้นยังเป็นไม้ที่ช่วยฟอกอากาศนะคะ นี่เป็นแบบใบหนาดูดสารพิษนะคะ ในอากาศในตัวอาคารพวกนี้ไม้พวกนี้นี่จะช่วยได้เยอะเลยนะคะสำหรับแก้วสารพัดนึกนี่เป็นไม้อีกตัวหนึ่งที่เป็นที่นิยมปลูกเพื่อที่จะเป็นสิริมงคลกับบ้านนะคะ ย่าว่าเขาคล้ายๆกับพญาจงอาง แต่พญาจงอางเนี่ยจะเป็นต้นใหญ่ใบใหญ่ แล้วก้านใบของเขานี่ก็จะเป็นลายจุดๆคล้ายๆกับลายงูจงอางนะแต่ว่าแก้วสารพัดนึกเนี่ยจะใบเล็กกว่าแหลมกว่านะส่วนก้านใบก็จะมีสีเขียว แล้วก็จะมีสีน้ำตาลอมแดงนิดๆนะคะ ถ้าแก่มาเนี่ยคือข้อต่าง อันนี้คือใบของเขานะคะ จะมีกระดูกใบอยู่กลางใบนี่เป็นสีขาว หรือว่าเป็นสีครีมนะคะ เด่นมากนะคะ ถ้าโตขึ้นนี่ ส่วนพื้นใบนี่จะเป็นสีเขียวเข้ม กระดูกใบเป็นสีขาว มองเห็นแต่ไกลนะคะ เด่นแล้วก็สวยงามมากนะคะ นี่อันนี้นี่ใบที่เขาเพิ่งจะถอดออกมานะคะ นี่ยังไม่คลี่ ใต้ใบนี่ก็จะเป็นสีม่วงๆนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นพญาจงอางเห็นไหมคะ ใบ จะมีกระดูกใบขาวเหมือนกัน พื้นใบสีเขียวเหมือนกันนะ ใต้ใบก็จะเป็นสีม่วงเหมือนกัน แต่ต่างกันที่ ลักษณะใบนะคะ ใบจะเว้าลึกนะคะ ที่สะดือใบจะอยู่ลึกนะเนี่ย นอกจากนั้นยังใบโตใบใหญ่นะคะเนี่ยใบจะมีขนาดใหญ่ ขยายพันธุ์ก็จะ ไข่แตกไข่เอาไข่เอามาเพาะเหมือนกัน นอกจากนั้นก็ยังจะแตกหน่อขึ้นมาบริเวณข้างต้นนะคะเนี่ย อันนี้นี่เห็นไหมคะนี่ใบที่เขาเพิ่งจะ แตกขึ้นมานะ วันนี้ย่าก็พามาดูแก้วสารพัดนึกนะคะ ปลูกไว้นานแล้วนะคะ แล้วก็มาเปรียบเทียบระหว่างพญาจงอางให้ชมกันนะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ